สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับพาพี่ๆทุกท่านกลับมาอีกเช่นเคยนะครับที่นี่คือโรงเรียนมารีรักษ์อำเภอเมืองเชียงรายนะครับลูกค้าต้องการที่จะล้อมรั้วแบ่งพื้นที่ให้เป็น2โซนนะครับให้สำหรับนักเรียนกับพื้นที่สวนด้านนอกนะครับก็เลือกใช้รั้วคอนกรีตสำเร็จรูปสูง2 เมตรนะครับเป็นความสูงยอดนิยมนะครับที่ลูกค้าหลายๆท่านเลือกใช้ไฮไลท์ของงานนี้นะครับเราทำรั้วสำเร็จรูปแบบโค้งด้วยนะครับที่ที่มีความโค้งแบบนี้ก็สามารถทำรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปได้นะครับเรามีการเบิ้ลเสานะครับแล้วหักองศาไปเรื่อยๆนะครับตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการลูกค้าบางท่านก็มีวัตถุประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกันบางท่านล้อมรั้วบางแห่งเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบางแห่งขอบเขตเป็นมุมโค้งนะครับก็แล้วแต่ลักษณะโฉนดของพี่ๆนะครับ นี่นะครับความสูง2 เมตรผมสูงประมาณ170นะครับก็จะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสูงท่วมหัวนะครับมีความมิดชิดสามารถล้อมรั้วได้อย่างอเนกประสงค์หลากหลายรูปแบบนะครับเป็นความสูงที่ถือว่าเหมาะสมไม่ถูกไม่แพงนะครับแถมประหยัดงบด้วยนะครับงานนี้เป็นการทำรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปบนถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีตเดิมนะครับเราก็มีการขุด footing ฐานรากลงเสาเข็มทำได้นะครับแต่ก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งเราสามารถทำให้ตอบโจทย์กับลูกค้าต้องการได้นะครับ
Okay.
นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเทคนิคการทำรั้วสำเร็จรูปบางที่บางแห่งลูกค้าอยากจะเก็บต้นไม้ไว้นะครับในเขตที่ดินเราใช้วิธีเว้นด้วยตะข่ายใส่เป็นตะข่ายกาวไนท์นะครับพวกนี้ทนสนิมด้วยนะครับช่วยให้รักษาต้นไม้ไว้ได้เขายังเจริญเติบโตได้ในเขตแนวรั้วเรานะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปหรือว่ากำแพงกันดินนะครับผมช่างนุและทีมงาน ASIA GRAND HOME ยินดีให้คำปรึกษานะครับทางหน้าเพจ Facebook นะครับที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ